สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการถอนเงินนะคะออกจากกระดานเทรดนะคะ ซึ่งเราจะถอนจาก USDT นะคะเป็นเงินบาทนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เรานะคะก็เข้าไปที่กระดานเทรดของเรานะคะ ตรงนี้คือ OKX นะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะก็มาที่สินทรัพย์ตรงนี้ค่ะนะคะ เรานะคะจะถอนเงินนะคะออกจากกระดานเทรดของเรานะคะ หรือว่าถอนเงินนะคะ เอาไปใช้นะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ บัญชีของฉันนะคะ กดนะคะ แล้วก็เราดูนะคะว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มีนะ USDT นะ หรือว่ามีเงินที่ถอนได้เนี่ย อยู่ที่ 324.94 นะคะ USD นะคะ ก็เราก็กดถอนตรงนี้นะ กดถอนนะคะ กดถอนนะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ USDT นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ในเครือข่ายนะคะ ป้อนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นที่อยู่ที่เป็นเลขกระเป๋านะคะ หรือว่าถ้าเรามี QR code นะคะ เราก็สามารถที่จะสแกนได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้เป็น Bitazza นะคะ ง่ายดีนะคะ นี่ค่ะ ใช้เป็น Bitazza นะคะ เราก็จะสแกนนะคะ เข้าไปเลยนะคะ หรือว่าอย่างกรณีบางคนนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะสแกน QR code ได้นะ เราสามารถที่จะไป Copy เลขกระเป๋านะคะ แล้วเอามาวางตรงนี้นะคะ เอามาวางตรงนี้ได้นะคะ ขั้นตอน Copy เลขกระเป๋าก็ง่ายๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็จากนั้นนะคะ เชนก็คือใช้ TRC 20 นะคะจำนวนเงินนะเราจะใช้นะคะในการที่จะถอนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เราอยากจะถอนเท่าไหร่นะอย่างตอนนี้นะคะจะถอนอยู่ที่ 323 นะคะ แล้วก็ใส่นี้ 323 USDT นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนน่ะ 1 เหรียญก็ประมาณ 34 นะคะ 34 บาทนะคะ จากนั้นนะคะ ก็กดส่งค่ะ เขาก็บอกเตือนนะคะว่าให้เราระวังนะคะฉันเข้าใจ แล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็ ยืนยันทางอีเมลนะคะตัวเลข6หลักก็ไปเอามาจากเมลนะกดส่งก่อน เราก็ไปเอานะคะ โค้ดนะคะที่ส่งไปที่อีเมลนะคะเอามากรอกตรงนี้นะ แล้วก็ ยืนยันทางมือถือนะคะที่เราลงทะเบียนไว้นะคะกดส่ง ตรงนี้นะคะก็จะไป ที่มือถือที่เราได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ ก็ไปเอามากรอกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ยืนยันค่ะ ส่งคำขอแล้วนะคะ รอนะคะ สักครู่นะคะประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ก็จะเข้าไปที่กระดานเทรดนะคะอีกกระดานหนึ่งของเราอันนี้คือความไวนะความไวหรือความช้า ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกัน เมื่อเรานะคะโอนเหรียญนะคะ จากกระดานเทรดของเรานะที่เราใช้บอทนะคะ เชื่อมนะแล้วก็ก่อเกิดเป็นกำไรขึ้นมานะแล้วเราต้องการจะแปลงเป็นเงินไทยนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเมื่อกี้กระดานเทรดนะ ปลายทางของเราอะค่ะก็คือ Bitazza นะคะอันนี้จะใช้ Bitazza นะคะ เราก็สามารถที่จะ ถอนเงินออกมานะคะเป็นเงินบาทได้เลยนะ ก็อันดับแรกนะคะก็ไปตรงนี้ค่ะ wallet ตรงนี้นะ แล้วก็เหรียญนะคะเราจะขายเหรียญไหนเราจะขาย USDT นะคะตรงนี้นะแล้วกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปนะคะก็เป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 10,987 บาทนะคะไปที่เซลล์ค่ะ นะคะ เราจะขายเท่าไหร่ นะถ้าเราจะขายหมดเลยนะคะเราก็ไปที่ 100% นะคะก็จะได้อยู่ 10,987 บาทนะคะ ก็ไปตรงเซลล์ตรงนี้ค่ะ ก็กดขาย นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียม27 บาทนะคะแล้วก็กด confirm นะคะเราก็ดูก่อนนะคะว่าเราโอเคไหม นะคะ ดูว่าเราโอเคไหม มีค่าธรรมเนียม 27 บาท อ่ะ ถ้าโอเคก็กด confirm เมื่อเราขายเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้ไปตรง fiat ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะคะยอดเงินอะโชว์ตรงนี้นะคะว่าตอนนี้ยอดเงินของเราเนี่ย นะคะเป็นเงินบาทเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าเราจะถอนเข้าบัญชีก็กดไปที่ withdraw นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เลขบัญชีธนาคารนะคะ ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ ที่เราผูกไว้นะคะเราจะถอนออกมาเป็นเงินบาทเท่าไหร่ นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ แต่นี่เดี๋ยวเราจะใส่แม็กนะคะ ถอนออกมาหมดเลยนะ จะมีค่าธรรมเนียม 20 บาท นะคะ ก็กดถอนค่ะ เวลาเรา กดถอนตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีเมลนะคะเข้ามานะ ก็จะมีอีเมลเข้ามาที่ อีเมลของเรานะคะ อีเมลจาก Bitazza นะ เราต้องไปกดตรงนั้นก่อนนะเพื่อนๆนะ เราก็มากดนะคะ เราต้องมากดยืนยันการถอนก่อนนะคะเพื่อนๆนะ ก็กดตรงนี้นะคะ นะคะ เขาให้เรากดยืนยันรายการถอนก็ต้องกดก่อนไม่งั้นถอนไม่ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินเข้าในบัญชีของเรานะคะ เรียบร้อยละ พอเงินโอนเข้าบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรง Bitazza เขาก็จะบอกว่านะคะ process เนี่ย complete นะคะ เรียบร้อยละนะคะ เรียบร้อย นะ ต่อไปเช็คเงินค่ะ ว่ามีจำนวนเงินเข้ามานะคะ ตรงตามกับที่เราถอนไหมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดเงินที่เราถอนออกมานะคะ จากการที่น้องบอทอัจฉริยะ Cointech2u นะคะ ผลิตเงินนะคะ สร้างกำไรให้เราในทุกๆวันนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะถอนเงินนะคะ จาก USDT เนี่ยมาเป็นเงินไทยเข้าบัญชีธนาคารเราได้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับการถอนกำไรออกมาใช้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ จากน้อง Cointech2u นะคะ สวัสดีค่ะ